เราจะมาพูดคุยนะคะกับเรียกว่าเป็นสองตัวพ่อฝั่ง Tpop ที่แบบปังมากมาแรงมากจริงๆที่สำคัญตอนนี้ออกซิงเกิลใหม่มาให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะแนะนำต้อนรับน้องเจเจแล้วก็น้องไอซ์เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลเอาจริงๆพี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ได้เห็นอิริยาบถของน้องๆจากที่บ้านจริงๆตอนนี้ตอนนี้คือทุกคนคือคอมาจากที่บ้านเลยถูกต้องไหมใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหมคะแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเลยในช่วงที่ทุกคนต้องกักตัวแบบนี้ส่วนตัวแล้วเราแต่ละคนมีกิจกรรมอะไรทำอยู่ที่บ้านกันบ้างคะเอาใครก่อนดี
เออส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็โปรโมทเพลงนี่แหละครับเมื่อวานก็นานไปก็จะอยู่หน้าคอมแล้วก็มีประชุมผ่านซูมบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมแล้ว
ส่วนมากก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือทำจากที่บ้านแหละเนาะทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้นะคะอ่ะแต่ว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าเพลงที่ปล่อยออกมาก็คือแบบโอ้โหหลายคนฮือฮา เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วก็ปังมากเลยทีเดียวมาพูดถึงเพลงนี้หน่อยดีกว่าค่ะเมื่อกี้เปิดให้ทุกคนได้ฟังกันไปแล้วด้วยเนาะสำหรับเมื่อวานก็นานไปพูดถึง
ครับ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้ก่อนดีกว่าค่ะไอเดียมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพลงนี้
เอ่อไอเดียของเพลงเมื่อวานก็นานไปมันเริ่มมาจากเอ่อเราเรา develop เพลงของเราจากจากสองเพลงที่แล้วครับก็คือเพลงดีดีกับเพลงนูดนะครับที่เป็นเพลงคู่ของเราแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเลยเกิดไอเดียว่าโอเคที่ผ่านมาสองเพลงเนี่ยเราเราทำเพลงที่มันเป็นเพลงค่อนข้างไปทางเร็วแล้วก็เหมือนเน้นการเต้นการ perform อะไรเงี้ยให้ให้กับคนฟังคนดูอะไรเงี้ยครับพอมาถึงเพลงนี้เราเลยต้องการจะสื่อสารกับคนที่ฟังเพลงเรามากขึ้นรวมถึงแฟนๆของเราด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ
ก็เลยืตั้งใจไว้ว่าจะทำเพลงที่มันมีจังหวะที่มันค่อนข้างช้าลงกว่าสองเพลงแรก
ม อืม
รวมถึงเมโลดี้หรือว่าวิธีการร้องก็จะเป็นเป็นเมโลดี้ที่แบบมันมีความเพราะแล้วก็ฟังง่ายกว่าสองเพลงแรกอะไรเงี้ยครับ
อ
อืม
ื
ก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้
มไม่ธรรมดา โอเค
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วแฟนๆก็ก็บ่นอยู่เยอะเหมือนกันครับผมว่าอยากฟังเราแบบร้องเพลงช้าๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรา
ค่ะ อ่า
เหมือนเราก็เห็น feedback อันนั้นจากแฟนๆอยู่เยอะเราก็เลยเหมือนโอเคตัดสินใจเพลงนี้ถ้าอยากได้ความรู้สึกใหม่กับ
ค่ะ
เจ ไอ ก็ลองแบบช้าๆไม่เต้นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ยังเป็นเพลงช้าที่มี groove เนาะเหมือนแบบเรายังโยกได้อยู่เนาะยังมี
ใช่ใช่
groove
คือแบบคือเอาเอาจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะเริ่มเริ่มตอนทำมาคือเราตั้งใจทำเพลงช้า
อ่าอ่าอ่า
คือตอนแรกอ่ะเราอ่ะปล่อย live live session ออกไปก่อนสี่เพลง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพื่อเหมือนปูว่าเรากำลังจะทำเพลงช้าต่อครับผมเพลงแบบซึ้งๆเลยแต่ว่าเหมือนทำเพลงทำไปทำมาแล้วมันสนุกมือครับผมได้แบบทำกับโปรดิวเซอร์ที่ที่แบบเขาแบบรู้ใจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำไปทำมาแบบมันเลยเถิดกลายเป็นมีกอสเปลมีกีตงกีตาร์อะไรมันเริ่มแบบโอ้โหสนุกขึ้น
อืมอืม ค่ะ เออเออ
ใหญ่
มาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
Yes. จริงๆแต่ว่าคือฟังได้คือพอได้ฟังแล้วรู้เลยว่ามันมี part ยิบย่อยอะไรของมันเต็มไปหมดเลยเนาะคือ detail มันแบบ
ใช่
มาแบบ full มาเต็มมากจริงๆ detail เยอะขนาดนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะเพลงนี้
โอ้ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่า ผมว่าเราเราโชคดีด้วยที่ได้ทำกับ พี่เมฆมาชิน่าที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็มีพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดด้วยแล้วก็นี่เป็นเพลงแรกที่เราได้ร่วมร่วมทำงานกับพี่โปโปเซยานุกูลนะครับ
อืม อื
ก็เลยแบบทุกคนมีความเป็นมืออาชีพมากแล้วก็แบบเหมือนกับว่าทุกคนก็ต่างแบบ
ม ค่ะ
เหมือนทำทำใน part ของตัวเองอย่างตั้งใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างมันก็เลยแบบว่า
อืม
เสร็จเร็วมากๆประมาณเดือนนิดๆก็เสร็จแล้วครับ
โอ้โฮเออเร็วเหมือนกันนะใช้ได้เลย
Yes.
ครับผม
นะคะแล้วฝั่งพี่เติร์ดเองก็คือจะมาในในใน part ของเนื้อร้องถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เมโลดี้เมโลดี้กับเนื้อร้องใช่ครับ
อ๋อเมโลดีด้วยนะคะเพราะเราจะได้กลิ่นอายของของพี่เติร์ดอยู่ในนั้นเหมือนกันเนาะพอฟังไปแล้วเนาะแล้วเป็นไงบ้างคะในเพลงนี้เนี่ยสองคนเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่ ของ ก็ เกือบทุกกระบวนการเลยครับตั้งแต่
ค่ะ
อืม
คิด อย่างคิดคอนเซปต์วาง plan เอ่อ เรื่องเนื้อร้องทำนองที่มีที่มีการเข้าไป develop ร่วมกับพี่เติร์ดด้วยแล้วก็ในด้านของดนตรีที่แบบได้เข้าไปร่วม
อืม
develop กับพี่เมฆด้วยอะไรเงี้ยครับรวมถึงการอัดืร้อง
อ ม
อัดดนตรีทั้งหมด
อัด อัดดนตรีด้วยเออใช่
อืม โอ้โฮไม่ธรรมดานะแล้วอย่างท่อนแรปอย่างเงี้ยคะเราเป็นคนแบบว่าเขียนเนื้อเพลงเองเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ก็ก็คือก็คือในในส่วนของเนื้อแรปเนี่ยผมก็จะ
ค่ะ
เขียนเขียนจากจากตัวคอนเซปต์ด้วยแล้วก็คือมันตั้งต้นจากว่าพี่เติร์ดเขาเขียนเนื้อเพลง
ค่ะ
draft แรกมาก่อนแล้วผมก็เหมือนกับว่าเอาเอา draft แรกนั้นนะมา develop
อืม
แล้วก็เติมแรปเข้าไปอะไรเงี้ย
อืมไม่ธรรมดา
มันก็จะมีมันก็จะมีส่วนที่แบบเหมือนกับที่ที่ผมเขียนด้วยแล้วเอาไปเติมกับของพี่เติร์ดด้วยอะไรเงี้ย
อาโอเคมันก็ทำให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้นเนาะแล้วอย่างใน part ของการร้องล่ะคะไอซ์เรามีส่วนร่วมในการแบบดีไซน์หรือว่าอยากจะใส่ลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผม
ก็มีมีมีอยู่บ้างครับผมใน
ค่ะ
ในด้านการร้องแต่ว่าผมผมว่ามันก็จะมีหลายๆลูกเหมือนกันที่ผมก็เหมือนไปขอพี่เติร์ดว่าแบบพี่เติร์ดลูกลูกนี้ยังไงดีเพราะเพราะจริงๆเราแบบเราก็รู้สึกว่าพี่เติร์ดก็เป็นคนหนึ่งที่ที่แบบเก่งมากๆเราก็อยากจะซึมซับจากเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อา
ก็แบบก็ก็ก็มีหลายหลายๆอันที่เราก็ก็มีแบบขอเขา
ๆค่ะ
ลูกแบบพี่เติร์ดขอลูกนี้คิดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เติร์ดก็คิดมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของของ
อา เหมือนแอบแอบขโมยเทคนิคเบาๆ
ใช่ใช่ใช่พี่เตอร์เขาจะ
<chuckles> เออๆๆ
อาร์ แอนด์ บี เก่งมากครับผมเรื่องแบบการแบบ
ค่ะ
riff riff and run note เนี่ยคือแบบสุดยอด
อืมเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงแนวเพลงเพลงนี้เราจะเรียกว่าเป็น อาร์ แอนด์ บี ได้เลยไหมคะหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นแนวไหนดีสำหรับเพลงนี้
ก็เป็นเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ได้ครับ
อื
แต่ว่าแต่ว่าในดนตรีอะไรเงี้ยมันก็จะมีสารตั้งต้นมาจากมีจากจากความโมทาวที่แบบมีมีกลิ่นอายของวินเทจหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรา
ม ค่ะ อ๋อเออจริง
พอเราเติม sound เข้าไปบวกกับเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยมันก็จะออกไปทางอาร์
ค่ะ เออ
แอนด์ บี อะไร
จริงแล้วยิ่งไอ้ลูกด้านหลังที่เหมือนเป็นการแบบผสานเสียงกันใดๆเนาะมันจะมีความแบบเออย้อนยุคโมทาวหน่อยนะให้กลิ่นแบบนั้นมาเลย
อืมมันมันจริงๆจริงๆอันนั้นมันคือสิ่งที่เราเหมือนอยากอยากได้มาตั้งนานมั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 นคือเรียกว่ากอสเปลครับผมมันเหมือนแบบพวกนักร้องในโบสถ์ที่เวลาเขาร้องสรรเสริญพระเจ้า
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
อันนั้นอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เหมือนเราแบบ ผมกับพี่เจเนี่ยชอบชอบสิ่งนี้มานานมากเพราะว่าเราก็เหมือนแบบฟังคานเยเวสฟังแบบพวก
อ่าอ่า
ฝรั่งที่เขาที่เขาชอบใช้กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยไม่เคยทำทำได้จริงๆเพราะว่าเหมือนแบบพอประเทศไทยมันเป็นเมืองพุทธแล้วมันทำยากเพราะว่าอันนั้นมันเป็นเหมือนการร้องเพลงแบบของคริสต์มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าพี่เติร์ดอ่ะเขาอะดันเป็นคนที่ชอบมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สามารถสรรสรรสร้างมันขึ้นมาให้เราได้ก็รู้สึกว่าเก่งมากครับ
ค่ะ แต่พอมันเข้ามาแล้วมันดูแบบเพลงมันเต็มขึ้นเนาะมันดูอลังขึ้นมันดูแบบฟูมากขึ้นอะ
ใช่ จากจากเพลงช้าๆซึ้งๆกลายเป็นแบบโอ้โห
เออ
ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าแต่ว่า พวกเราก็ชอบมากฮะถึงแม้ว่าจะรู้สึกผิดกับแฟนๆนิดหน่อยแต่ว่าเราชอบมากเราก็เลยเหมือนแบบโอเคมันต้องอยู่
เออเออ เฮ้ยไม่เห็นต้องผิดเลยฉันว่าแฟนๆชอบอะจริงๆพี่ว่าแฟนๆชอบเพราะ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
เออมันได้ feel คือเอาจริงๆนะ ถ้าช่วงนี้เราสามารถทำโชว์ได้นะ พี่เห็นโชว์แบบอลังอลังอ่ะนึกออกไหมตอนหลังคือแบบมีแบบขึ้นมา
เนาะ
full team แล้วแบบโหร้องด้วยกันแบบเต็มที่อย่างเงี้ย
<laughs> คนเยอะ
ได้ภาพนั้นเลยอะเนาะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้ เอ็ม วี ออกมาแล้วด้วยนะ เป็นไงบ้างคะแฟตเออแฟตบิก feedback ฉันผวนทำไมเนี่ย feedback ของเพลงนี้ เอ็ม วี ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีครับไปในทางที่ดีครับ
ค่ะ
ๆอืม
แต่ว่าคนอย่างคนที่เคยฟังเพลงของของพวกเรามาก่อนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึก อ่าถึง รู้สึกถึงความแบบพัฒนาของพวกเราสองคนด้วยอะไรเงี้ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องหรือว่าสไตล์แนวเพลงที่มันมีความโตขึ้นแล้วก็ ฟังง่ายมากขึ้นแต่ว่าในในขณะเดียวกันมันก็ยังมี
อืม
detail ที่แบบมีลูกเล่นที่มันเติมเข้ามาให้ให้ให้มันมีความ unique กว่าเพลงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
อืมโอเค
อืมก็ feedback ก็ไปทางที่ดีมากครับ
นะคะ
อืมใช่ครับมีมีหลายๆคนก็พูดถึงไอ้ท่อนกอสเปลเนี่ยฮะที่
อืมอืม
ร้องประสานเสียงอันนี้อยู่เยอะเหมือนกันซึ่งผมก็รู้สึกว่า
อืม
แบบตอนแรกที่เราทำมันก็มีความแบบ ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเอ๊ะมันจะโอเคไหมนะมันจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบ
ค่ะ
feedback มีหลายๆหลายๆคนชอบมันก็มันก็ดีครับดี
นะคะแล้วก็ตัว เอ็ม วี พี่สังเกตนะเหมือนมันมีการเล่นกิมมิกนิดนึงไหมอะเพราะว่าพอเป็น part ของไอซ์อะมันจะดูเป็นกลางวันเนาะพอเป็น part ของเจเจมันจะดูเป็นกลางคืนซะมากกว่าอันนี้คือเรามีแบบ
ครับ
มีไอเดียอะไรใน เอ็ม วี ตัวนี้ป่ะที่ใส่เข้าไปให้เราแบบต้องสังเกตกัน
คือ
จริงๆจริงๆเราแบบเราแบบเราไม่ได้ไปเล่นกิมมิคตรงแบบ ตรง <laughs> เรียกว่าอะไรแสงของของมันขนาดนั้นครับผมแต่แต่เราไปเล่นกิมมิคของของของเรื่องเวลา
เออเออ ค่ะ อ๋อ
ของเรื่องเวลาที่ว่าแบบ สองคือมันจะเป็นสองคนในสถานที่เดียวกัน
อ่า
ที่เป็นคนละคนละเส้นเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ว่า
อ่าอ่า
ของของผมอยู่เอ้ยเหมือนทั้งทั้งคู่เนี่ยจะอยู่บ้านหลังเนี้ยที่บ้านหลังเนี้ยกำลังจะมีปาร์ตี้
อ่าฮะ
แล้วของผมอะคือตอนกลางวันคือตอนที่ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มขึ้นกำลังจะ
อ่า
set set up ปาร์ตี้กำลังกำลังจะแบบมีกำลังแบบผูกนู่นผูกนี่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยผมแล้วแบบผมอะผมอะกำลังรอรอแฟนอยู่
อ๋อโอเค ค่ะ
แล้วแบบคนที่รอคนที่คิดถึงมันก็จะรู้สึกทรมานมากจนแบบรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้ามากจนจนจนมันหยุด
อืม อื
นิ่งแต่ว่าตัดแต่ว่าตัดไปที่พี่เจที่เป็นตอนกลางคืนที่พี่เจกำลังปาร์ตี้อยู่กับแฟนเลยก็เหมือนแบบเขาเขากำลัง
ม อืมอืม
happy มากทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยอย่างอย่างรวดเร็วเพราะว่าความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
อ๋อ
สุดท้ายแล้วมันจะมาสลับกันที่ว่าผมมันจะได้เจอแฟนแล้วพี่เจต้องจะต้องแยกแยกแยกกับ
ค่ะ อ่า กับแฟน
แฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบความรู้สึกของทั้งคู่ก็จะเปลี่ยนมันก็จะทำให้เวลาของทั้งสองคนเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนการสื่อออกมาตรงนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วเห็นไหมมันมี detail อยู่นะทุกคนดู เอ็ม วี ต้องแบบสังเกตนิดนิดนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงๆพี่อะเห็นมีตอนฉากที่ไอซ์อะนอนอยู่ริมสระใช่ไหมคะ แล้วก็กิ้งตกลงไปจริงๆ <laughs> อันนั้นคือผู้กำกับสั่งมาเลยเหรอว่าเธอกิ้งตกลงไปซะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับผมมันเป็นเหมือนภาพที่ทางทางผู้ทางพี่ผู้กำกับเขาอยากได้มากครับผมเป็นเป็นการแบบคิดถึงจนเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตกน้ำลงไปเหมือนจมจมแบบคือ
อ๋อ เออเออ
ด้วยความที่เหมือน ท่อนท่อนมันจะมีแบบจมอยู่กับความคาดหวัง
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยเหมือนแบบเป็นแบบนิดนึง
O M G.
ให้จมลงไปจริงๆอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วพี่ก็เลยลุ้นไงว่าตอนสุดท้ายที่เจอะไปนั่งอยู่ริมสระเธอจะตกลงไปด้วยไหมแต่เธอไม่ตกนะจ๊ะ
ครับ
<laughs> กลายเป็นว่าไอตกคนเดียวนะจ๊ะ
ไม่ตก
เออเลิศมากเลยนะคะอ่ะอย่างนี้ออกเพลงคู่กันมาแล้วแบบนี้นะคะแล้วผลงานต่อไป plan ในอนาคตมีจะทำโปรเจกต์อะไรอีกบ้างไหมแอบแง้มๆให้เราฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ตอนนี้เราก็เริ่มทำทำเพลงคู่เพลงต่อไปแล้วครับผมแล้วก็
อืม
อยู่ในช่วงการโปรโมทของเพลงเมื่อวานก็นานไปเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
ส่วนในในเรื่องของการแสดงก็ น่าจะประมาณปลายปีแล้วก็ต้นปีหน้าครับของทั้งผมและไอซ์แต่ว่าก็ยังไม่แน่นอน
อืมอืม อืมก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยเนาะ
ด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ครับ
อื ม
ครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่า คือคือของของผมเนี่ยยังถ่ายค้างไว้อยู่ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปถ่ายอีกเมื่อไหร่ก็เลยต้องรอเวลาดูก่อนครับ
ค่ะ โอเคถ้างั้นฝากผลงานตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะเท่าที่เราสามารถติดตามได้ในช่วงนี้แล้วก็ช่องทางการติดตามทั้งหมดของทางไอซ์แล้วก็ของทางเจเลยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากเอ่อผลงานตอนนี้อ่ะก็ตั้งแต่ Live Session เลยแล้วกันนะครับผมก็
ค่ะ
Studio Session ก็เข้าไปดูกันได้ที่ YouTube Channel Nadao Music ครับผมแล้วก็เพลงนี้เพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเลยครับผมเมื่อวานก็นานไปเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดของผมกับพี่เจนะครับผมก็ เอ็ม วี เนี่ยไปดูได้แล้วที่ YouTube Channel Nadao Music เหมือนกันแล้วก็ Streaming เนี่ยก็ปล่อยปล่อยแล้วหมดทุกที่เลยครับผมก็
อืม อืม
สามารถไปฟังกันได้ครับผมเป็นเพลงช้าๆเพราะๆเอ้ยทั้งทั้ง Studio Session ก็อยู่ใน Streaming เหมือนกันตอนนี้ก็ใครอยากฟังเพลงช้าๆเพราะๆของพวกเราก็มีอยู่ เต็มเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
อ่าโอเค ไปฟังกันได้นะคะแล้วเจเจล่ะคะ
ครับผมฝากไปฟังกันเยอะๆแล้วก็เปิดใจฟังกันเยอะๆนะครับผม
โอเค
ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
อ๋อสำคัญมากใช่ต้องช่วยกันแชร์ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบเพลงนี้ขอเข้ามาที่
ครับ
Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ได้เลยนะ
อืม
โอเค วันนี้ขอบคุณทั้ง Jaylerr แล้วก็ไอมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสซิงเกิลหน้า หวังว่าเราจะได้มาคุยกันในสตูแล้วเนาะ หวังว่าตอนนั้นสถานการณ์มันจะดีขึ้นแล้วเนาะนะ
ครับ
ครับ
ยินดีมากๆครับ
คะไว้มีโอกาสมาพูดคุยกันที่นี่นะคะ
มาก
ครับขอบคุณนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผม
ขอบคุณทั้งสองคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับแล้วขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย โอ้โห น่ารักมากๆ บอกเลยว่า fulfill วันจันทร์ของดิฉันได้ดีมากจริงๆนะคะ จุดนี้ เปิดการทำงานมาแบบโอ้ฟินมากๆ หวังว่าคุณผู้ฟังก็จะฟินเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ช่อง YouTube ของ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ คอนเทนต์โดนๆจากพวกเรา ที่สำคัญกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะจ๊ะ